สวัสดีนะครับกับ EP ที่ 4 แล้วนะครับ กับการเดินทางอุทัยธานีนะครับ เช้าๆเราก็จะพา ไปต่อกันที่วัดเขาวงนะครับ ก็เดินทางมาแล้ว 1 วัน 1 คืนนะครับ ก็จะไปเที่ยวต่อ วันนี้ก็ไม่มีแผนอะไรมากนะครับ ที่ตั้งเป้าไว้ก็คือ จะไปที่สุพรรณกันต่อนะครับ วัดเขาวงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวัด ที่สวยงามนะครับ ก็เลยตั้งใจมา ไหว้พระแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆมาฝากกันนะครับ เช้าๆอากาศดีนะครับ ก็บางที เราได้ออกมาเจอกับธรรมชาติแล้ว ทำให้เราจิตใจเราดีขึ้นนะครับมีความสุข มีแรงที่จะทำงานกันต่อไปครับ เดินทางกันต่อนะครับแผนที่จะเดินทางต่อไปก็คือ เขื่อนกระเสียวนะครับ ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งที่สวยนะครับก็ ตั้งใจว่าจะ ขับไปเรื่อยๆนะครับระหว่างก่อนที่เราจะกลับ บ้านกันนะครับ มีอีกหลายที่เลยที่สวยๆนะครับก็เลยเก็บภาพมาฝากกันตอนนี้นะครับ จังหวัดอุทัยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ มีที่ท่องเที่ยวสวยๆหลายที่นะครับ ก็ มีโอกาสก็แวะกันมาเที่ยวได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเมืองที่บางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่ที่ลองมาแล้วก็ประทับใจนะครับ เงียบสงบนะฮะเป็นกันเองนะครับ ก็ระยะทางเราก็จะเดินทางไปถึงจุดเขื่อนของเขื่อนกระเสียวนะครับ อีก จะเข้าเขตระหว่างรอยต่อระหว่าง สุพรรณบุรีนะครับ กับอุทัยธานีครับ ก็ยังมีที่เที่ยวนะครับอีกหลายที่นะครับในจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ ก็เก็บภาพสวยๆมาฝากกันนะครับ แล้วก็คงจะจบใน EP 4 นี้นะครับ ในการจบทริปอุทัยธานี เลยมาแวะถึงสุพรรณบุรีนะครับ จะมีโอกาสเราคงได้มาเจอกันในส่วนของ คลิปต่อไปนะครับ จะพยายาม รีบตัดต่อคลิปนะครับแล้วก็ เริ่มออกเดินทางได้แล้วนะครับ งานอย่าลืมนะครับ เดินทางแบบ New Normal นะครับก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับในอีก หลายๆที่นะครับที่จะ ท่องเที่ยวในตามคอนเซ็ปต์ที่ตั้งไว้นะครับ ตั้งใจว่าจะเที่ยวให้ทั่วประเทศไทยนะครับแต่ว่า ก็ต้อง รอโอกาส ว่าจะว่างเมื่อไหร่และจะไปได้เมื่อไหร่นะครับ ก็อายุเริ่มมากแล้วนะครับก็ต้อง พักผ่อนหาที่เที่ยวกันนะครับ เพื่อคุ้มค่ากับการที่ เรามีโอกาสได้ไปนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการได้ออกไป ข้างนอก ก็คือสิ่งที่ทำให้มีความสุขมากขึ้นนะครับ เพื่อเติมพลังให้เรากลับมาทำงานได้ ต่อไปนะครับก็ฝากไว้นะครับ ถูกใจคอมเมนต์นะครับติชมได้นะครับ ขอบคุณมากทุกท่านนะครับไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ
ในวันที่ใจ มืดมน วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล ในวันที่ใจ วุ่นวาย ยังทำให้คิดถึงบ้านเราจากมาตั้งนานไกลแสนไกล เมื่อไรความฝันจะเป็นจริงหรือที่ฝันใฝ่ไม่มีจริง เข้าใจว่าคน ทุกคน ย่อมมีเหตุผลของการเดินทางแต่ใจฉันยังอ้างว้าง เมื่อสิ่งที่หวังนั้นยังไกลหนึ่งใจล่องลอยกลางผู้คน ที่ก็ไม่รู้ใครเป็นใครหนึ่งใจที่ยังต้องเดินไป เมื่อไรที่ลมยังคิดถึงพ่อ เมื่อไรที่ท้อยังคิดถึง แม่ และยังคงทำตามคำสัญญา ชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน วันนั้นฉันคงได้กลับ เอาฝันนั้นไป ฝาก ปลิวไปตามกระแสใจคน ยังเคว้งคว้างอะไรจุดหมายมืดมน ความจริงใจสุดท้ายไม่มีความหมาย โลกที่มันลวงหลอก มันช่างโหดร้าย หรือมันอาจเป็นโชคชะตาที่ฟ้าได้กำหนดเอาไว้ และยังคงคิดถึงพ่อ เมื่อไรที่ท้อยังคิดถึง แม่ และยังคงทำตามคำสัญญา ชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน วันนั้นฉันคงได้กลับเอาฝันไปกราบเธอ แม้หนทางมันจะยังห่างไกล ฉันจะไม่ท้อใจ วันนั้นต้องเป็น จริง ในวันที่ใจ มืดมน วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล แต่ใจฉันยังสู้ไหว จะเหนื่อยแค่ไหนยังเดินต่อสิ่งที่ฝันใฝ่อาจเลื่อนลอย แต่ว่าความหวังยังยิ่งใหญ่หนึ่งใจที่ยังต้องเดินไป